เป็นปุ๋ยถ่านสาม ใส่ครกตำ นี่ตัวนี้คือเป็นขี้หมื่อถ่านสองโดยที่บ่ได้ผ่านการตำใส่ครกเป็นแค่การเอาถ่านละเอียดมาผสมกับปุ๋ยใส่มาดแล้วก็ใส่เครื่องปั่นผลไม้ปั่นเอา นี่ นี่ อ่ะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันดน สำหรับมื้อนี้จะมาทดลองปุ๋ยที่สั่งมาใหม่กระสอบที่สั่งมาใหม่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่ะ ว่าเป็นจังใด ตามที่สั่งมากระสอบนี้กระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ตามที่เฮ็ดเบิ่งสัมผัสได้ถึงอาการความอ่อน ความบ่แรง เหมือนกระสอบที่สั่งมาก่อนหน้านี้ กระสอบที่สั่งมาก่อนหน้านี้คือกระสอบละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ตัวนั้นรู้สึกว่าเฮ็ดเป็นถ่านสาม ตัวนี้เป็นถ่านสาม ตัวนั้นมันจะแห้ง เฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วยถ่านสามแท่งแท่งแท่งลูกกันที่ประมาณสี่เส้นนี่มันจะไปหาแตก แต่ว่ากระสอบที่สั่งมารุ่นนี้นี่คือกระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แท่งเข้าไปประมาณ เจ็ดแปด เส้นจังไปได้นะ มื้อนี้ก็เลยสิมา จูดให้พี่น้องเบิ่งว่าอาการของปุ๋ย เขาเรียกว่าปุ๋ยเพียวๆนี่ นี่คืออาการของปุ๋ยเพียวๆที่บ่ทันบ่ทันได้ผ่าน ขี้ถ่านขี้หยังนะจะเป็นลักษณะอาการแบบนี้ นี่ นี่คือปุ๋ยเพียวๆสอบละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท นี่ นี่คืออาการของปุ๋ยซึ่งจะเป็นลักษณะอาการเช่นเดียวกันกับขี้เกียจ เหมือนกับสอบละ หนึ่งพันแปดร้อย ก็บ่ต่างกันแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันคือมีความลักษณะอาการว่ามันอ่อนน่ะนะ เดี๋ยวบาดนี้จะทำการลอง ขี้หมื่อถ่านสามให้เบิ่งนี่ตัวนี้คือตำถ่านสาม ตัวนี้เป็นขี้หมื่อที่อ่าเป็นขี้หมื่อที่ผสมกับปุ๋ยเอาปุ๋ยกับถ่าน บดละเอียดมาผสมกันโดยที่บ่ต้องผ่านการตำแต่ใส่เครื่องปั่นผลไม้ เป็นตัวปั่นเอานะตัวนี้เป็นปุ๋ยถ่านสอง อ่าปุ๋ยกิโลหนึ่งใส่ถ่านสองขีดประมาณนี้เอาออกซะก่อนเดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดตัวนี้ใส่จากเครื่องปั่นนั่นนะบ่ได้ใส่มือตำตัวนี้คือ เป็นปุ๋ยถ่านสาม กระสอบใหม่ ซึ่งเฮ็ดเบิ่งแล้วว่ามันบ่แห้งคือตัวเก่านั่นนะ นี่คือปุ๋ยถ่านสาม ใส่ครกตำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาที เบิ่งอาการมันสิเป็นแนวใด นี่ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ว่า เฮ็ดบั้งไฟเบิ่งแล้วนี่ปรากฏว่า มันต้องแทงหูประมาณเจ็ดเซน มันจังสิไปได้นะ ลัดก้นสองรอบ แล้วก็เดินยางให้ทีพันลำตัวให้ทีแทงหูประมาณเจ็ดเซนจังไปได้ มันจะขึ้นได้นะ ถ้าแทงเส้นที่สี่เส้น แล้วก็เดินยางห่างนี่อ่อนเอเลไปเลย เมื่อนั้นเขาเอาไปไล่หน้าฐานราคาสิบห้าวิสูตรนี่ละ เฮ็ดให้กับมือเลยไปหอดหน้าฐานจูดบั้งไฟได้สามวิ <laughs> เสี้ยนอย่างกินแสบปานหยัง <laughs> เขาว่าต้นฉบับลำดาบ เดี๋ยวมาเบิ่งบานี่ตัวนี้ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือเป็นขี้มือถ่านสองโดยที่บ่ได้ผ่านการตำใส่ครกเป็นแค่การเอาถ่านละเอียดมาผสมกับปุ๋ยใส่มาดแล้วก็ใส่เครื่องปั่นผลไม้ปั่นเอา เบิ่งบานี่ตัวนี้คือบ่ได้ตำเด้อนี่ เป็นปุ๋ยถ่านสอง นี่ ตัวนี้คือเป็นปุ๋ยถ่านสองที่ใส่เครื่องปั่นผลไม้ ปั่นเอาโดยบ่ได้ใส่มือตำนี่จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็พอสมควรอยู่ก็ถือว่าไปได้ แต่ว่าเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วยเบิ่งแล้วนี่ มันจะสูสีกันสองตัวนี่นี่มันจะสูสีกัน ตัวนี้ ก็ไปได้ ตัวนี้ก็ไปได้ แต่มันสูสีกันนะนะมันบ่คือขี้มือตัวเก่า อ่ามื้อนี้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าขี้มือ มีสันฐานที่แตกต่างกันตัวนี้คือปุ๋ยล็อตใหม่ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้ ดูอาจจะบ่แตกต่างกับตัวเก่าปานใดแต่ว่าเฮ็ดบั้งไฟแล้วมันมีความแตกต่างกัน ตัวนี้คือปุ๋ยผสมถ่านใส่มาดแล้วก็บ่ได้ผ่านการตำแค่ใส่เครื่องปั่นผลไม้ก็อยู่ประมาณนี้นะ สำหรับปุ๋ยเพียวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ นี่คือปุ๋ยเพียวๆนี่ นี่คืออาการของปุ๋ยเพียวๆจะอยู่ประมาณนี้ นี่ถ้าบ่มีถ่านถ้าบ่ได้สมถ่านก็จะอยู่ประมาณนี้ สำหรับคนที่ถามมาว่าเฮ็ดขี้มือแล้วมันเป็นน้ำมันเป็นหยังมันเป็นน้ำแบบนี้ นี่คือลักษณะอาการสันฐาน ตำบ่ได้ตำบ่เข้ากันถ้าเฮ็ดเป็นถ่านสามถ้าตำได้แล้วมันก็จะไหม้วึบนี่นะ นี่ถ้าผสมถ่านสามแล้วถ้ายองใส่มือมันก็จะเป็นประมาณเป็นน้ำแบบนี้ นี่คือการตำบ่เข้ากันนี่ เอาละคลิปนี้สั้นๆกระจ่าง ให้เกิดความรู้และความเข้าใจสำหรับผู้ที่หัดใหม่ มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้น <laughs>